นี่คุณแม่บ้าไปแล้วเหรอครับเนี่ย
คนอย่างแกเหมาะสมแล้วที่ต้องแต่งงานกับควาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่คุณทำอะไรอ่ะเฮ้ย
ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเบิกตัวเจ้าสาวณบัดนี้ครับ
นี่นี่คุณแม่เอาควายมาทำไมกันครับเนี่ย
นี่แหละเจ้าสาวของแก
นี่คุณแม่บ้าไปแล้วเหรอครับเนี่ยแล้วคุณแม่เล่นตลกอะไรครับเนี่ย
ฉันไม่ได้เล่นตลก คนอย่างแกเหมาะสมแล้วที่ต้องแต่งงานกับควาย
แล้วแล้วแพทอยู่ไหนอะเจ้าสาวของผมอะ
อยู่นี่ ฉันมีของขวัญแต่งงานจะให้คุณด้วยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่คุณทำอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย
เอ้า ก็เห็นชอบสวมเขานักไม่ใช่หรอคะ
เฮ้ย
แพท นี่แกพูดเรื่องอะไรของแก
โอ้โห พ่อนโตขึ้นมาทันทีเลยเนาะไอ หมูทรยศ
แกหมายความว่ายังไง
ผู้หญิงคนนี้ เป็นชู้กับว่าที่เจ้าบ่าวของฉันค่ะ
แพท
ทุกคนคะ สองคนนี้ รวมหัวหลอกฉันกับแม่
แพท นี่คุณพูดบ้าอะไรอ่ะ หยุดนะ
คุณนั่นแหละหยุด ฉันรู้ความจริงหมดแล้ว ว่าพวกแกสองคน แอบมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวในห้องแต่งตัว
แพท แพท
ใกล้ได้เวลาแล้วเราไปตามเจ้าบ่าวกันดีกว่านะลูก
ค่ะแม่
ไป
สัญญากับไอซ์นะคะ ว่าถ้าคุณหลอกเอาสมบัติของสองแม่ลูกนั้นมาได้แล้ว เราจะย้ายไปอยู่ด้วยกัน
สัญญาสิจ๊ะไอ รอพี่หน่อยนะ แผนของเราอ่ะใกล้จะสำเร็จละ
ใจเย็นๆลูก
แม่จะห้ามหนูทำไมคะ มันสองคนทรยศเรานะคะแม่ มันหักหลังเรานะคะ
แม่มีวิธีเอาคืนเด็ดกว่านั้น ให้มันสองคนแทรกแผ่นดินหนีไปเลย
วิธีอะไรคะแม่
คอยดูก็แล้วกัน
ผู้หญิงก็ร้าย ผู้ชายก็เลว นั่นดิทำได้ไงเนาะ เออ ชั่ว ที่สุด น่ารังเกียจ
เออ พวกแกเงียบปากไปซะดีกว่า ไหนๆเรื่องมันก็แดงแล้วอ่ะ ฉันยอมรับก็ได้ว่า ฉันหลอกพวกแกนั่นแหละ แต่บอกอะไรไว้ให้รู้ไว้ซะด้วยนะ ว่าไอ้เข้ามาก่อนแก
หน่อย แกยังไม่สำนึกอีกเหรอ ไอ้ชั่ว แกอย่าคิดนะ ว่าฉันสองแม่ลูกน่ะ จะโง่ให้แกหลอกอีก
โง่ไม่โง่ ก็เกือบโดนหลอกแล้วไหมล่ะ <laughs> มองทำไมวะ เออ ฉันมันเลวแล้วไงวะ <laughs> ใครจะทำอะไรฉันได้ ฮะ <laughs> เอ้ย นี่มันขี้ควายนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย นี่ นี่แกเอาก้าวขี้ควายมาป้ายฉันเหรอ เฮ้ย
คนเร็วๆอย่างแกอะทำแล้วแล้วยังมันยอมรับผิดอีก โดนแค่นี้มันยังน้อยไป
หน่อยเนี่ยเฮ้ย
หยุดนะ แกอย่าทำอะไร
มองอะไรวะ
เฮ้ย พวกเราจัดการ
เฮ้ยปล่อยกูด้วยเฮ้ยจะทำอะไรอ่ะเฮ้ย ปล่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปล่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่นะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีหน้าด้าน โดนนี่หน่อยเป็นไง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไป เฮ้ยสกปรก
สมน้ำหน้า พวกชั่วมันต้องโดนอย่างนี้แหละ ใช่ โดนอย่างนี้แหละ ไอ้พวกบ้า ไอ้พวกชั่วเลวสมหน้า
โอ้ย โอ้ยพี่รอฉันด้วย
กล้าดีไงว่ามาทำกับฉันแบบนี้
แล้วเราจะเอาไงต่อดีอะพี่ ดูสภาพดิ อย่างกับฟัดกับหมามา
ก็คงต้องโบกรถกลับมาดิ
ไม่มีรถเลย โอ้ย
มาแล้ว เฮ้ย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 
โอ้ยโอ้ย
โถ่ย อะไรวะ
โอ้ยสภาพเราเละขนาดเนี้ยใครจะมารับเราขึ้นรถ
โอ้ยเดินกลับก็ได้วะ
ฮะ
หรือจะรอให้พวกมันมาลุมอ่ะ ไปเลยเว้ยไป
โอ้ยรอฉันด้วย
แพทลูกไม่เป็นอะไรนะ
หนูโอเคค่ะแม่ งานแต่งยกเลิก ก็ยังดีกว่าได้แต่งงานกับผู้ชายที่ไม่ได้รักเราจริงไม่ใช่หรอคะ
แม่ว่าสักวันหนึ่งลูกต้องเจอคนดีๆนะ
ขอบคุณนะคะแม่ หนูหวังว่า หนูจะเจอคนที่รักหนูเท่ากับที่แม่รักนะคะ เอ่อว่าแต่ แม่ไปเอาควายมาจากไหนคะเนี่ย
อ๋อ แม่ไปขอยืมเพื่อนแม่มาน่ะ เห็นเขาบอกว่าจะให้ลูกชายเข้ามารับ ป่านนี้ยังไม่เห็นมาอีกนะ
อืม
อืม
อ่ะอยู่นี่เอง อ่ะสวัสดีครับพอดีผมมารับน้องใบบุญกลับอะครับ
อ๋อ เธอเป็นลูกชายเพื่อนป้าเหรอ
อ่ะใช่ครับพอดีพ่อผมไม่อยู่อะครับ แล้วแกให้ผมมารับน้องใบบุญกลับแทน
ค่ะ
พี่อยากจะรู้นะคะเนี่ย ว่า เพื่อนของแม่จะมีลูกชายหล่อขนาดนี้ด้วย
ครับ
เปล่าค่ะ เอ่อถ้างั้นเดี๋ยวฉันไปส่งนะคะ
อ่ะขอบคุณครับ
ถ้างั้นแม่ขอตัวก่อนนะ ตามสบายเลย
สวยนะเนี่ยวันนี้